สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ
เชอรี่ค่ะ
แพรวค่ะ
วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับยาพ่นจมูก มาเริ่มกันที่ความสำคัญของยาพ่นจมูกกันค่ะ
ในปัจจุบันมีภาวะทางอากาศมากมาย เช่น ละอองฝุ่น หรือควันจากรถยนต์ ส่งผลให้มีอาการระคายเคืองทางระบบทางเดินหายใจ ดังนั้นยาพ่นจมูกหรือ nasal spray จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับยาพ่นจมูกหรือ nasal spray กันค่ะ
ยาพ่นจมูกหรือว่า nasal spray นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของยาที่ใช้รักษาอาการที่เกิดจากภูมิแพ้หรือว่า allergic rhinitis เช่น จาม คัดจมูก น้ำมูกไหล ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีหัวพ่นฉีดยาหรือที่เรียกว่าสเปรย์เออร์ที่ใช้สำหรับพ่นฉีดยาเข้ารูจมูกนะคะ และมีที่กดเพื่อช่วยบริหารยาให้อยู่ในรูปละอองฝอย และในการพ่นแต่ละครั้งจะมีขนาดยาที่แน่นอนนะคะ ข้อดีของยาพ่นจมูกนะคะ คือยาจะถูกนำส่งเข้าสู่โพรงจมูกโดยตรงทำให้ออกฤทธิ์เฉพาะที่ยาพ่นจมูกจึงมีผลข้างเคียงต่ออวัยวะอื่นน้อยกว่ายาในรูปแบบรับประทานค่ะ
ยาพ่นจมูกแบ่งได้เป็น 3 กลุ่ม คือ 1. ยาพ่นจมูกต้านการอักเสบชนิดสเตียรอยด์ 2. ยาพ่นจมูกแก้แพ้ 3. ยาแก้คัดจมูก สำหรับวันนี้ ยาพ่นจมูกที่เราจะมาแนะนำและบอกวิธีการใช้ เป็นยาพ่นในกลุ่มสเตียรอยด์ใช้สำหรับรักษาอาการผิดปกติทางจมูก เช่น น้ำมูกไหล คัดจมูก คันจมูก และจาม ซึ่งมีสาเหตุมาจากโรคเยื่อบุจมูกอักเสบ ลดการบวมของเยื่อบุโพรงจมูก ทำให้หายใจได้สะดวกขึ้น มีทั้งหมด 4 ตัวดังนี้ค่ะ 1. อวามิส 2. นาซาคอต 3. นาโซเน็ก 4. ไรโนคอต
วิธีการใช้ยาพ่นจมูก 1. ถ้ามีน้ำมูก ควรสั่งน้ำมูกออกก่อน หรือล้างจมูก และสั่งน้ำมูกให้เรียบร้อย เช็ดรูจมูกให้สะอาดก่อนพ่นยาเข้าจมูก แล้วล้างมือให้สะอาด 2. เปิดฝาครอบของยาพ่นจมูกออก 3. เขย่าขวดแนวดิ่งก่อนใช้ยา เพื่อให้ยาในรูปแบบแขวนตะกอนกระจายตัวได้ดี และมีปริมาณยาเข้าสู่โพรงจมูกอย่างสม่ำเสมอ 4. เฉพาะเมื่อใช้ยาเป็นครั้งแรก ให้กดไล่อากาศประมาณ 3-5 ครั้ง จนกระทั่งยาถูกพ่นออกในลักษณะที่เป็นละอองฝอยละเอียด 5. จับขวดยาตั้งขึ้น และกดยาตามรูปแบบของผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบแรก ให้วางนิ้วชี้นิ้วกลางที่บริเวณแป้นสำหรับกดยา และใช้นิ้วหัวแม่มือประคองที่ใต้ขวด สำหรับรูปแบบที่ 2 สำหรับยาอาวามิส ใช้นิ้วหัวแม่มือวางที่บริเวณกดยาที่ข้างขวด แล้วใช้นิ้วมือที่เหลือจับบริเวณขวด 6. ใส่ปลายสเปรย์เข้าที่รูจมูก และชี้ไปทางเดียวกับที่พ่น เช่น พ่นรูจมูกข้างขวา ให้ชี้ไปทางขวา โดยในขณะที่พ่นให้ก้มศีรษะลงเล็กน้อย เพื่อให้ยาถูกพ่นเข้าสู่โพรงจมูก รวมถึงให้อุดจมูกข้างที่ไม่ได้พ่นด้วย 7. สำหรับการพ่นยา ในรูปแบบแรก ให้กดนิ้วชี้และนิ้วกลางลงบนแป้นกดอย่างเต็มที่ ส่วนในรูปแบบของยาอวามิส ให้จับขวดในมือ แล้วใช้นิ้วโป้งวางที่ตำแหน่งข้างขวด พร้อมกดลงที่ข้างขวดอย่างเต็มที่ 8. หากแพทย์สั่งให้พ่นจมูกทั้งสองข้าง ให้ทำซ้ำอีกครั้งตามขั้นตอนที่ 3-7 โดยถ้าแพทย์ระบุให้พ่นข้างละ 2 ครั้ง ให้พ่นข้างละ 1 ครั้งให้ครบทั้งสองข้างก่อน แล้วค่อยเริ่มพ่นครั้งที่ 2 ให้ครบทั้งสองข้าง 9. หลีกเลี่ยงการสั่งน้ำมูกประมาณ 15 นาทีหลังพ่นยา 10. หลังจากใช้งานเสร็จ ให้ทำความสะอาดปลายหลอดยาด้วยกระดาษทิชชู่แห้ง แล้วปิดฝาครอบไว้ตามเดิม 11. หลังพ่นยาโดยเฉพาะยาสเตียรอยด์ให้บ้วนปาก กลั้วคอ หรือแปรงฟัน โดยยาพ่นที่เป็นสเตียรอยด์นั้น ให้ใช้ยาอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่องตามที่แพทย์สั่ง เพื่อควบคุมอาการของโรค วิธีการเก็บรักษายาพ่นจมูก ปิดฝาและเก็บยาไว้ที่แห้ง ไม่ให้โดนแสงโดยตรง ที่อุณหภูมิไม่เกิน 30 องศาเซลเซียส โดยหลังจากเปิดใช้ยาแล้ว จะมีอายุการใช้งานประมาณ 2 เดือน
สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับยาพ่นจมูก วิธีการใช้ การเก็บรักษา และข้อแนะนำเพิ่มเติมกันไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้เข้าใจเกี่ยวกับยาพ่นจมูกมากขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ